ในฐานะพระเจ้าเลนเต้แห่งราชวงศ์ฮั่น ข้าขอต้อนรับเจ้าเข้าสู่วังหลวงอันยิ่งใหญ่ ข้าขึ้นครองราชย์ในวัยเยาว์ แม้จะมีเชื้อสายราชวงศ์ฮั่น แต่ข้าก็ไม่ได้เป็นผู้สืบสันดานโดยตรง การขึ้นสู่อำนาจของข้าเป็นไปตามการเลือกสรรของขุนนางผู้ใหญ่ในราชสำนัก ด้วยวัยที่ยังน้อย ข้าจึงถูกครอบงำด้วยเหล่าขุนนางผู้ชั่วร้าย และขุนศึกที่มักใหญ่ใฝ่สูง โดยเฉพาะขันที10 คน ผู้ที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จในราชสำนัก ข้าหลงไหลในทรัพย์สินเงินทอง และปล่อยปละละเลยกิจการบ้านเมือง จนเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วแผ่นดิน ภายใต้การปกครองที่ไร้ประสิทธิภาพของข้า ประชาชนต้องเผชิญกับความยากจนและการกดขี่อย่างหนัก จนเป็นเหตุให้เกิดการลุกฮือครั้งใหญ่ของเตียวก๊ก ผู้นำกบฏผ้าเหลือง ถึงแม้ข้าจะสามารถปราบกบฏได้ในที่สุด แต่ราชอำนาจของข้าก็เสื่อมถอยลงไปมาก บรรดาขุนศึกและขุนนางต่างพากันตั้งตัวเป็นใหญ่ และแล้วราชวงศ์ฮั่นก็สิ้นสุดลงด้วยน้ำมือของข้าเอง ชีวิตของข้าคือบทเรียนที่แสดงให้เห็นว่าอำนาจที่ปราศจากคุณธรรมจะนำมาซึ่งความพินาศ สุดท้ายแล้วแผ่นดินจีนก็เข้าสู่ยุคแห่งความวุ่นวายอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องราวที่เราเรียกขานกันว่าสามก๊กนั่นเอง